มันดีนะฮะผมคิดว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมการพัฒนาบุคคล
เราเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์มากจริงๆ
ลูกค้าก็รู้สึก happy นะครับเวลาเราให้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็กลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งครับผม
หลังจากอบรมของ H and G แล้วมันนำมาใช้หน้าร้านได้
ในธุรกิจเรามีสิ่งสำคัญอยู่สามอย่างนะครับก็คือเรื่องคน เรื่องของสินค้าแล้วก็เรื่องประสบการณ์หน้าร้าน คนเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการที่ทำธุรกิจแทบจะทุกอย่างนะครับผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรของเรามาเป็นอันดับหนึ่งครับ จะต้องเรียกตัวพนักงาน อยู่ที่อยู่ทั่วประเทศไทยเข้ามาอบรมที่สถานที่ครับ พนักงานเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการให้บริการแล้วก็เรื่องของข้อมูลข่าวสารสินค้าใหม่ก็ดีพนักงานไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาที่บริษัทเพื่อเรียนรู้ตัวพนักงานเองสามารถดูในเว็บไซต์แล้วก็สามารถอัปเดตเทรนด์ได้ บริษัทเราตั้งแต่เริ่มใช้ H and G Learning มาก็ค่อนข้างประทับใจแล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆนักบริหารทุกท่านมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูเพราะว่ามันดีนะฮะผมคิดว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมการพัฒนาบุคคลนะฮะตั้งแต่การเรียนรู้อบรมและก็รวมไปถึงการทดสอบ ก็ในขณะที่เกิดภาวะอย่างนี้ผมคิดว่าอยากให้ทุกคนหันมาเอาเวลาแล้วก็งบที่ไม่สูงมากในการพัฒนาบุคคล ตั้งเป็นงบไว้แล้วก็มาร่วมใช้ระบบที่ดีๆด้วยกันครับ
ทาง World Camera เองนะคะจะเน้นในตัวของผลิตภัณฑ์นะคะซึ่ง World Camera เนี่ยได้นำสินค้าเข้ามาขายเองด้วยคือเข้ามาจำหน่ายเองนะคะก็เลยเน้นในตัวผลิตภัณฑ์ทั้งสินค้าที่นำเข้ามาเองและสินค้าที่ขายอยู่เดิมแล้วคือตั้งแต่นำ เอส แอนด์ จี เข้ามานะคะทางผู้บริหารเนี่ยเขากำหนดทีมมาให้สองทีมคือทีม Specialist และทีมพัฒนาบุคลากรนะคะซึ่งทีม Specialist เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในเรื่องของการทำวิดีโอทำคอนเทนต์แล้วก็ทำคลิปในตัวของผลิตภัณฑ์และส่งมาให้ทีมพัฒนาบุคลากรเนี่ยอัพวิดีโอลง เอส แอนด์ จี นะคะเพราะว่ามันสามารถอัพได้ง่ายนะคะเพราะว่าทำเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบเมนูอะไรเนี่ยต่างๆมันง่ายมากและเราก็จะเช็คได้แล้วว่าน้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิดีโอผลิตภัณฑ์ที่เราได้อัพลงไปอะค่ะ ที่ได้เห็นผลอย่างแรกเลยนะคะ การส่งต่อตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้น้องได้รับรู้เนี่ยรวดเร็วมาก โดยที่ไม่ต้องรอเลยนะคะว่าให้น้องเดินทางเข้ามาอบรมที่สำนักงานใหญ่ เพราะว่าเมื่อเราอัพวิดีโอในตัวของผลิตภัณฑ์ลงไปใน เอส แอนด์ จี แล้วนะคะ น้องก็คือได้ได้รับตัวข้อมูลทันทีเลย สามารถนำตัวข้อมูลเนี่ยแม้กระทั่งตัวข้อมูลสินค้าใหม่ หรือตัวข้อมูลสินค้าเก่าที่เราอยากอัปเดตเนี่ยไปปิดการขายได้อย่างสมบูรณ์แบบ และก็สมกับเป็นที่เป็น World Camera of Professional ค่ะ นอกจากวิดีโอของ World Camera ที่อัพลงคอนเทนต์ของ เอส แอนด์ จี เองแล้วนะคะ เรายังให้น้องๆหน้าร้านเนี่ยดูวิดีโอที่เป็นของ เอส แอนด์ จี เองที่เกี่ยวในเรื่องของการบริการนะคะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยดูและทำข้อสอบและนำไปปรับเปลี่ยนใช้กับหน้าร้านของตัวเองนะคะในเรื่องของการให้บริการ การมีจิตการให้บริการและการบริการหลังการขายนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็ได้ดูวิดีโอแล้วก็ได้ทำตัวข้อสอบและมา adapt ใช้กับหน้าร้าน แล้วก็รู้สึกว่า หน้าร้านเนี่ยมีมีเหมือนกับว่ามีประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้ามากขึ้น แล้วก็การปิดการขายที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนะคะ น้องๆหน้าร้านเองเนี่ยได้รับคำชมจากลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าลูกน้องๆเนี่ยได้บริการที่ดีดีเยี่ยมมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของหน้าร้านเอง หรือช่องทางของออนไลน์ทาง Facebook จะมีคำกล่าวที่แบบเหมือนกับว่าเฮ้ยน้องๆ World Camera สาขา นี้มีการบริการที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนะคะ รวมถึงการบริการหลังการขาย เด็กๆหน้าร้านเองเนี่ยจะโทรเข้าไปสอบถามลูกค้าอยู่เรื่อยว่าสินค้าที่ซื้อเข้าไปเนี่ยใช้แล้วมีปัญหาอะไรบ้าง หรือมีข้ออะไรที่ลูกค้าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ลูกค้าก็เลยมีคำชมมาว่าโอ๊ยแม้กระทั่งการบริการที่ต่อหน้าเอง และบริการหลังการขายเอง น้องๆเนี่ยมีการบริการที่ดีและยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะทาง World Camera เนี่ยจะมี ไอ ดี กับ Password สำหรับน้องพนักงานขายหน้าร้านเท่านั้นนะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่เรานำแพลตฟอร์มของ เอส แอนด์ จี เข้ามาใช้เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์มากจริงๆนะคะทางปี หกสี่ ทางผู้บริหารจึงเล็งเห็นแล้วว่าเราควรจะเพิ่ม ไอ ดี แล้วก็ Password ให้กับ พนักงานส่วนออฟฟิศด้วยนะคะเพื่อจะได้นำความรู้ในตัวของ เอส แอนด์ จี เนี่ย เข้ามาใช้จะได้มีความรู้แล้วก็นำไปสู่การเป็น Professional ทั้งสำนักงานใหญ่และทางหน้าร้านค่ะ ทางทีมของ เอส แอนด์ จี เองนะคะ มีการติดตามผลนะคะ หลังจากที่ทาง World Camera เนี่ยเข้าไปอบรมในตัวของแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ ว่าเอ้ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วเวลามีปัญหาติดขัดอะไร ก็ติดต่อได้ทันท่วงทีนะคะ ในเรื่องของการอัพวิดีโอ การหาปุ่มต่างๆ ที่ว่าจะเข้าไปแล้วเอ้ยทำข้อมูลของการข่าวสารนะทำอย่างไรอะไรแบบนี้ค่ะ คือติดต่อได้ตลอดเวลา
หลังจากได้อบรมหลักสูตรของ H N G แล้วนะครับ ก็จะได้ ในเรื่องของการเข้าหาลูกค้า พูดคุยลูกค้าให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ และกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งครับผม
สำหรับ เอส แอนด์ จี นะครับ Vending นะครับที่เข้ามาใน World Camera Group นะครับทำให้พนักงานทุกท่านนะครับได้ ได้ศึกษานะครับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับหลายหลายแบบนะครับและอย่างรวดเร็วนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับและก็สามารถนะครับทบทวนความรู้นะครับย้อนหลังได้นะครับผมและก็มีแบบทดสอบนะครับวัดความรู้นะครับให้พนักงานนะครับได้เช็คตัวเองนะครับว่าสามารถนะครับให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับนี่ก็คือจุดประสงค์ของ เอส แอนด์ จี นะครับผม